ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ร่มเกล้าพระเจ้ากาวิละ โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบหก คน บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการมงคลกาเหว่า โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ได้เน้นงานตามนโยบายการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จากแนวโน้มความต้องการการใช้พลังงานที่เพิ่มขึ้นภายในประเทศ โดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้า ปริมาณความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ทางโรงเรียนจึงมีนโยบายที่ชัดเจนในด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างทักษะด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ เสริมทักษะด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโดยกลุ่มนักเรียนชุมนุมห้องเรียนสีเขียว ซึ่งทำหน้าที่เป็นยุวทูตพลังงานสีเขียว โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างทัศนคติต่อการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด คุ้มค่า ตามที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนสีเขียวเบอร์ ห้า โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ได้เสริมสร้างความตระหนักด้านการประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้า ติดประกาศมาตรการการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้า และสอดแทรกเรื่องการใช้พลังงานอย่างประหยัด ในกระบวนการเรียนสอนทุกกลุ่มสาระ เสริมการใช้น้ำอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ การรณรงค์คัดแยกขยะแล้วนำขยะที่มีประโยชน์กลับมาใช้ใหม่นักเรียนชุมนุมห้องเรียนสีเขียว ได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยการสนับสนุนจากภาคเครือข่ายห้องเรียนสีเขียว ในระดับจังหวัดกลุ่ม จี แอล อาร์ แปดบวกสาม และส่งเสริมนักเรียนให้แสดงความสามารถ ความคิดสร้างสรรค์ ด้านนวัตกรรมอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมแข่งขันในโครงการ อี แก ที Young Influencer รวมทั้งพัฒนาความสามารถ ศักยภาพของครู ในการขับเคลื่อนพลังงานเยาวชน สู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน ด้านการกำจัดขยะและสิ่งปฏิกูลในโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย ได้มีกระบวนการในรูปแบบความรับผิดชอบพื้นที่ตามคณะสี โดยมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบในการทำความสะอาดและเก็บขยะคัดแยก เพื่อนำไปจำหน่ายหารายได้เป็นกองทุนคณะสี นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดระบบการคัดแยกเศษอาหารภายในโรงอาหาร ติดตั้งถังดักไขมันก่อนปล่อยสู่ท่อระบายน้ำ มีการดูแลความสะอาด สุขอนามัยที่เหมาะสม โดยมีครูเวรประจำวัน และนักเรียนชุมนุมสีเขียวเป็นผู้รับผิดชอบ การรณรงค์การใช้พลังงานและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ทำให้นักเรียน ครู และบุคลากร โรงเรียนกาวิละวิทยาลัย มีวินัยในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างถูกวิธี ประหยัดการเลือกซื้ออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอน มีการพิจารณาถึงความคุ้มค่า และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก การเพิ่มพื้นที่สีเขียวในโรงเรียน เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีความตระหนักถึงประโยชน์และคุณค่าของต้นไม้ ซึ่งโรงเรียนกาวิละวิทยาลัย เป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อม ดำเนินงานตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชงานสวนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนตามแนวพระราชดำริ ตั้งแต่ปี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักเรียนชุมนุมห้องเรียนสีเขียวได้เข้าร่วมปลูกต้นไม้ และสร้างฝายคืนป่าให้ชุมชน เพิ่มพื้นที่สีเขียว และสนับสนุนประเทศไทย สู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน ในปี คศสองพันยี่สิบห้า การดำเนินงานด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมสู่ชุมชน นักเรียนชุมนุมห้องเรียนสีเขียว ได้ประชาสัมพันธ์ตามสถานที่ต่างๆ เพื่อรณรงค์เกี่ยวกับการใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า ผลตอบรับจากชุมชน รวมทั้งโรงเรียนในเครือข่ายสิ่งแวดล้อม มีความตระหนักเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน ปัจจุบันสภาพอากาศที่แปรปรวนและภาวะโลกร้อน กำลังเป็นปัญหาอันดับหนึ่งของโลก ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ สัตว์ และพืช โรงเรียนกาวิละวิทยาลัยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว ได้ดำเนินการตามภารกิจการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างจิตสำนึกที่ดี และร่วมมือกันระหว่างครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน รักษาพลังงานและสิ่งแวดล้อมให้คงอยู่และยั่งยืนเพื่ออนาคต เสริมสร้างทัศนคติที่ดีในการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สดใส สะอาด และบริสุทธิ์ของโลกใบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ